ครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าข้างนี้เนี่ยเราจะใช้ น้ำยาเคลือบสี carlack nano นะครับ ในการทำความสะอาดไฟหน้าแล้วก็เคลือบปกป้องนะครับ เพื่อให้ ฟิล์มฟิล์มเคลือบไฟหน้าเนี่ยมีความทนทานต่อแสงแดด แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีเหลืองได้ยากขึ้น นะครับ จากตอนนี้เนี่ยไฟหน้ามีความเหลืองอยู่ เราใช้ carlack nano ครับในการทำความสะอาดก่อนครับ เมื่อกี้น้ำอาจจะเยอะไปป่ะครับ น้ำเลยฟองน้ำนะครับ ตอนนี้คือ อาจจะเห็นเม็ดเม็ดน้ำเยอะ เราอาจจะใช้เทนาโนเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงครับ โอ้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อนนะ เห็นว่าคราบสกปรกครับบนบนไฟหน้าจะเห็นว่าหลุด ติดฟองน้ำขึ้นมาด้วยนะครับ ไฟหน้าก็สะอาดขึ้นงั้นขอให้น้องเทน้ำยาเพิ่มขึ้นอีกครับ ครับ ครับ เดี๋ยวเราอาจจะลองถูในส่วนนี้ก่อนนะครับ จะได้เห็นว่า มีเหลืองต่างกัน ในกล้องในวิดีโอเนี่ย ผมว่า มันจะขาวดูขาวกว่าที่เราสายตาเราเห็นจริงด้วย ก็มันจะคราบดำก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้อันนี้ค้างไว้ก่อนนะครับ ด้านด้านด้านซ้ายมือของเราเนี่ย เดี๋ยวส่วนตรงนี้เราก็จะใช้ผ้าเช็ดครับ เดี๋ยวผมหยิบผ้าให้ เดี๋ยวเช็ดเช็ดด้านซ้ายผมอีกนิดนึงครับ เพราะว่านี่มีคราบน้ำยาอยู่ จะได้เห็นชัดแต่ที่ตอนนี้คือว่าหลังจากที่เช็ดแล้วเนี่ยเห็นว่าใสขึ้นนะครับ ไม่ไม่เรียกว่าเอ่อจากเหลืองๆแล้วมันขาวเลย แต่มันใสขึ้น ถ้าเราเปรียบเทียบกับ ทางด้านซ้ายครับ เห็นว่ามีความเหลืองกว่านิดหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ เรียบเนียนเลยครับ แล้วก็คราบสกปรกติดได้ยากขึ้น แล้วก็น้ำยาเคลือบสี carlack nano ครับ ก็จะมีสารป้องกัน ยู วี ครับ ช่วยขึ้นมาอีกครับทำให้ คราบเหลืองเนี่ยเกิดขึ้นได้ยากสำหรับท่านที่ต้อง จอดรถกลางแสงแดดนะครับในประจำวันนะครับ ตอนนี้เหลืองเหลืองกว่านิดนึงครับ แต่ผิวผิวไฟหน้าเนี่ยเรียบเนียนเลยลูบแล้ว ลื่นมือเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อ เราทำความสะอาดแล้วครับ เราก็ เคลือบน้ำยาที่ยังเหลืออยู่บนผ้าไอ้ฟองน้ำนะครับ เราก็เคลือบไว้ครับ ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีแล้วเราเช็ดออกนะครับ อันนี้ยังมีคราบบางๆ นะครับ สามารถทำได้บ่อยครับ ทุกหลังจากการล้างรถทุกครั้งก็ได้นะครับ หรือว่า ปกติแล้วเนี่ยเราขับตอนคืนมีพวกแมลงอะไรติดไฟหน้ารถนะครับ เราใช้นาโนใช้ทำความสะอาดได้เหมือนกัน ครับ นี่ครับ เคลือบประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีครับ แล้วก็เช็ดออกครับ